กด solve เนี่ยต้นทุนต่ำสุด หรือแพงสุด ต้องเลือกเป็น min มันตีความกัน สรุปมันให้ส่งยังไง มันให้ส่งยังไง ให้เอา inventory ไปจ่ายเดือนหนึ่งเลย ใช่ไหมถ้าอ่านจากนี้ inventory จ่ายเดือนหนึ่งเลย แล้วผลิตในเวลาอีก130ใช่ป่ะ มันก็จะได้150พอดี ถูกป่ะ แล้วก็เดือนแรกเนี่ย ผลิตเพื่อจ่ายเดือนที่สอง อีก32ชิ้น ถูกป่ะ แล้วพอเดือนที่สองเองค่อยผลิตในเวลาอีกเท่านี้นะครับ แล้วเดือนแรกผลิตเนี่ย ผลิตไปจ่ายเดือน3ด้วยเศษที่เหลือ โอเคไหม เพราะฉะนั้นโมเดลเป็นอย่างนี้ นี่คือโมเดลแรก ใช้ตัวแปรหลายตัวหน่อย เยอะหน่อย ใช้กี่ตัว 1 3 4 5 สีเขียวทั้งหมดกี่ตัว 7 7 3 11 21 ตัว จะมีหลายเดือนกว่านี้ก็ไม่กลัว เพราะว่าเราไม่ได้ทำเอง เราแค่ลากใช่ป่ะ โรงงานบอกขอ6 เดือนได้ไหมเอาเลยสบาย